จ้าอ่ะ ซื้อพวงมาลัยให้ได้นะครับผม หนึ่งนาทีก็มีค่าล้นได้คุยกับคนที่เรารักเป็นที่หนึ่ง โทรคุยคนใกล้หัวใจคะหนึ่ง เช้าค่ำรำพึงสุดทนคิดถึงควันตาขอบคุณครับ ขึ้นมาเลยก็ได้โทรศัพท์มือถือเครื่องมือสื่อสารเดินหาสัญญาณหุ่นวนทั่วบ้านชนมา
เสียงคงที่หน่อย
คุยพลางเดินผ่านถึงกลางทุ่งนา
ให้สมกับเป็นขวัญใจแม่ย่าหน่อย
คืนหายเดินหา ลมหวนใจปวดเปรียวควาน เดือนราวดาวดับ บ้านนาพับจุดอับสัญญาณร้องเพลงแล้วเนี่ย คืนว่าเวใจต้องไปเปลี่ยนไปยอดตา เดือนห้าตาหวานแต่ใจเราด้านลันทด ขอบคุณครับแววยินเสียง นี่แน่ใจว่ามือ ผม อภัยยอดเงินคุณใกล้จะหมด รอเติมอีกทีไม่มีกำหนด
ถึงก็หอมมือเลยเหรอ
เงินหมดอสู สับสนอยู่บนยอดตา
ครับน้องพรครับน้องพรครับน้องพร
ครับผมรักน้องพรได้ครับผม
โอ้จะให้ร้องทุกคืนเลยได้ไงวันเนี้ย
มาแล้ว
จ้า
รัตติการซื้อพวงมาลัย
อ่ะ
แสแสดงว่าชื่อพรใช่ไหมล่ะตัวเองอ่ะ
แล้ว เขาจะให้ใคร
เขามากับความมืด
คอยดู เดี๋ยวจะกลับ โอ้ตายแล้ว
โอ้ยขอบคุณครับ
ออกมาเยอะแยะให้คนเดียว
มาแล้วไม่เล่นลิเกด้วย
เฮ้ย เฮ้ยมันจริงป่ะเนี่ย
ครับ
เฮ้ยมันจริงเลยป่ะถามถามคนขายอะไร
แต่เขาเอาคืนฮะ
เอ้ยจริงเลยเอาจริงนะโอเค
ลิเกซื้อมาอะไรให้ลิเก เดือนราวดาวดับ บ้านนาพับจุดอับสัญญา คืนว่า เวใจ ต้องไปเปลี่ยนไปยอดตา เดือนห้าตาหวานแต่ใจเราลานลันทด แววยินเสียงวอนหวานวันไหว ว่าขออภัยยอดเงินคุณใกล้จะหมด รอเติมอีกทีไม่มีกำหนด เงินหมดอสู สับสนอยู่บนยอดตา ขอบคุณครับผม
จบไปแล้วครับ
จบแล้วครับ